สวัสดีจ้าทุกคนไปเก็บแตงกันรอบสองดูซิจะได้กี่ลูก วันนี้รู้สึกว่าจะได้หลายลูกอยู่นะ <laughs> ปลูกไว้กินเนาะถ้าว่าปลูกหลายมันจะไม่ได้กินจักมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ปะ ขุดเข้ามา ดูต้นไม้แล้วพุ่มต้นไม้คือจะ โอนเอ็นนี่ มามามาเก็บปักแตง พี่นะต้นกระเจียวนะงามงามเขาออกดอกไปแล้ว กระเจียวป่าออกดอกรอบละข้างมาใกล้ๆตากล้องจะมองเห็นไหมไปไกลโพดโพ แตงบักโม อันไหนไม่สมบูรณ์ตัดทิ้งเลยจ้ะลูก นี่ ดูเด้อวันนี้จะได้กี่ลูก เดี๋ยวปยาขนาดพิษอีก ต้นเขาค่อนข้างจะโทรมแล้วเนาะเก็บแค่สองรอบเพราะว่าปยาปลูกในกระถางเราไม่ได้เปลี่ยนดิน ดินอันเก่ามันเป็นดินแน่นเนาะ เราไม่ได้ใส่ใบไม้รองทางใต้ด้วยก็เลย เก็บได้แค่สองรุ่นก็ ต้นไม่ค่อยจะดี เดี๋ยวปลูกใหม่จ้ะ มา วันนี้จะเอาแตงไป กินก็ปลาร้าแจ่วบองเนาะ ไม่ได้ทำให้ดูหรอกเดี๋ยวจะปลาร้าแจ่วบองนะเดี๋ยววันหลังก่อนปยาวุ่นเถอะวุ่นก็ตัดหญ้าให้งัวนี่แหละ สองลูกแล้ว <laughs> สองลูกแล้ว โอ้วันนี้ได้หลายลูกเติบเด้อเลย หาว่าไป ลูกใหญ่ๆเด้อ สาม สี่โอ้ได้หลายลูกเด้อตา ได้เป็นโลหน่อยมั้ง ห้า หก เจ็ดเออมีแตงขอดด้วย อันนี้เขาก็กินได้เนาะ นี่ กินได้ลูกแตง เขาก็ยังไม่ถือว่าโทรมเท่าไหร่เนาะยังพอได้อยู่ เดี๋ยวจะปลูกใหม่ เม็ดยังเหลือหลายอยู่เอามาซองหนึ่งปยาเตรียมดินไว้แล้วเดี๋ยวเอา ใบไม้ใส่ด้วยให้ดินเข้าแบบหลวมๆเนาะเวลา ปลูกไปนานๆจะได้ ไม่แน่นง่ายดินนะ มองหาลูกเผื่อจะสุกอยู่สุกอยู่ใต้ใบหรือเปล่าน่ะอหลีโอ้
เดี๋ยวบักใหญ่เพิ่นบ่เห็น
มองไม่เห็นดอกเด่น ถ้าเอาไว้ก็จะแก่อีก โอ้รอบนี้ได้หลายเว้ย ได้หลายเติบ อันไหนมันขอดๆเก็บออกก่อนเด้อข้างบนนะ มันงอแล้วมันไม่ใหญ่ดอกมันจะงอลองงองอยู่นี่แหละ ให้อันอื่นเขาได้กินปุ๋ยเนาะ มีอีกไหม สุกอยู่ใต้ใบอีกไหม เอาถั่วด้วยไหม
เอาดิ
มาเอาถั่วด้วยถั่วพุ่ม
ไหนดูดิ
ถั่วปะยาก็คือจะได้กินรอบเดียวนั่นแหละ นี่ แตงรอบนี้ได้หลายนี่รอบสองนะจ๊ะรอบสองรอบแรกได้กี่ลูกนะ5 ลูกเนาะอันนี้ได้กี่ลูกนี่ อู้ได้เป็นโลนึงนะพี่น้องโลกว่าทำได้นี่ 2 4 6 8 10 11 12ลูก ได้เป็นโลโลกว่าๆซะเลย มาดูถั่วเนาะ ถั่วพุ่มนะถั่วพุ่มปะยาจะได้กินแค่รอบเดียวแล้วมั้งดูท่าแล้ว เพราะว่ามันใบมันโทรมเนาะดอกเขาก็ไม่ออก เราจะไปดูเม็ด ถั่วฟักยาวก็ไม่ได้ไปจ้าทีไม่ว่างเลย อย่างละนิดละหน่อยเนาะใครว่างก็ปลูกไว้กินได้เด้อจ้ะ ถั่วพุ่ม ไม่ใช่ถั่วฟักยาวนะจ๊ะถั่วพุ่ม
พุ่น
ถ้าเฮาตำส้มเขาก็จะเอาขนาดนี้แหละ ตำส้มแซ่บอยู่มันมีอยู่สองต้นจ้ะไม่ค่อยออก เพราะว่า ดินน่ะปลูกในกระถางเฮ้ยจะพิษยังไงก็ไม่รู้นี่ จะได้ปลูกใหม่ซะละมั้ง นี่ พอตำส้มพอดีเลย กับ แตง นี่จ้ะ ผลผลิตที่เฮาปลูกเนาะโอ้ยไม่มีบ่อนยืน ได้กินอยู่เด้ ปลูกไปเถอะใครมีที่ว่างน่ะ มีที่ว่างกระถางปลูกในกระถางก็ปลูกได้แต่ว่า เวลาเขาใส่ดินเนาะใส่ใบไม้รองจักหน่อยแล้วก็มีแกบก็รอง ขั้นกลางอีกทีหนึ่งแกบใบไม้ ดินแล้วก็ถ้าจะให้ดีใคร มีงบซื้อไอ้ดินที่เขาปลูก อะไรนะแกะเขาเรียกดินอะไรนะ ดินอะไรอะดินที่เขาผสมกากมะพร้าวมานั่นน่ะเอามาปลูกขึ้นง่าย เพราะว่าปะยาหยอดไอ้แตงไทยฟักทองบึกอื้ออะ เอาไว้หลายหลุมขึ้นแล้วจ้ะเดี๋ยวรอให้มันออกใบออก หนวดออกเครือแบบนี้ก่อนเดี๋ยวจะ มาปักข้างเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู พอได้อยู่จ้ะ แตงแตงแตง มะเขือเทศก็ไม่ได้จะออกก็ไม่รู้
พุ่นน่ะบวบ
บักบวบก็ยังไม่ออกสงสัยจะได้เลาะไปเก็บยอดเดี๋ยววันหลังก่อน ให้ตำน้ำพริกก่อนเดี๋ยวจะไปเก็บยอดบวบนู่นแหละยอดบวบออกงามงาม ขึ้นข้างสูงลิบ ผักบุ้งปะยาก็ได้กินรอบเดียวโดนฝนฝนช่วงนี้ตกบ่อย ฝนตกชุกหลายก็เลยเหลือง ก็มีมะเขือเทศที่จะต้องรอผลผลิตรอให้มันออกหมากมีใบโหระพาแมงลักปลูกเองเนาะ ผักกาด อันนุนหอมก็กระเทียม เพิ่งลงปลูก หอมขึ้นแล้ว หอมแทงหน่อแทงยอดออกละ ปลูกไปเนาะเวลาว่างเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เดี๋ยว อายุหลายแล้วงานก็ไม่ได้ทำ เลี้ยงงัวอาศัยรายได้จากการเลี้ยงงัวก็กว่าจะได้ขายแล้วมาประสบจังหวะ ที่งัวถูกด้วยเนาะก็เลยต้องทำใจต้องเลี้ยงต่อไป แล้วก็ เลี้ยงหลานด้วยสองคน ถามว่าทำไมป้ายาปลูกหลายแท้ เอาเวลาไหนปลูก ก็เวลาว่างที่เฮาจะตัดหญ้าให้งัว หรือไม่ก็ทำภารกิจอยู่ในบ้านเสร็จแล้วนะ ทำกับคงกับข้าวให้เด็กน้อยไปโรงเรียนแล้ว ส่งเด็กน้อยโรงเรียนแล้วนั่นแหละ ก็มาใช้เวลาว่างมาปลูกมานั่น โอ้ย ถ้าว่าทำจริงๆ ก็ทั้งวันก็ไม่เสร็จดอก หญ้าเลาะบ้านนั่นหลายจน ตัดมั่งถากมั่งไปเรื่อย เพราะว่าเขาโดนฝนแล้วเขาขึ้นบ่อย เขาขึ้นง่าย ขึ้นเยอะ หญ้าน่ะ ไม่ใช่ผักได้หญ้า ดอกตะแบกป้ายาสวยไหม สวยเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อน ฟังก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ดูดอกไม้